นนกุลพร้อมแต่งรึยัง เผยแพลนมีลูกกับแอฟถึง 3 คน มาอัปเดตความหวานล่าสุดของคู่รักแห่งปี นนกุลกับแอฟ ทักษอร ที่เพิ่งควงกันไปเที่ยวทริปครอบครัวที่จังหวัดน่าน พร้อมพกความสดใสของน้องปีใหม่ไปด้วย ทริปนี้บอกได้เลยค่ะว่า damage รุนแรงมาก โดยเฉพาะรูปที่แอฟซบไหล่นนกุลบนรถ ทำเอาคนแซวกันยับว่าโลกเอียงเพราะความรักหรือเปล่า นนกุลนั้นออกมาเมาท์ให้ฟังว่าตอนนี้ความรักเดินทางเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว แฮปปี้สุดๆ ทริปน่านนี่ถือเป็นทริปครอบครัวครั้งแรกของแอฟกับปีใหม่ด้วย สองสาวนั้นเลยดูตื่นเต้นกับธรรมชาติเป็นพิเศษ ส่วนรูปซบไหล่ที่หลายคนนั้นกรี๊ด นนกุลบอกขำๆว่าถ่ายรูปกับวิวเยอะแล้ว เลยอยากถ่ายรูปชิลๆบนรถบ้าง บรรยากาศอบอุ่นมาก ตกกลางคืนก็นั่งเล่นบอร์ดเกมกับปีใหม่ คือดีต่อใจสุดๆ มาจนถึงประเด็นที่ทุกคนนั้นอยากรู้เรื่องอนาคตนนกุลนั้นบอกชัดเจนว่าอยากสร้างครอบครัวกับแอฟ เคยตั้งเป้าไว้ 3 ปี เพื่อพิสูจน์ความรัก ซึ่งปีหน้านั้นก็ครบกำหนดแล้ว แต่เอาจริงๆไม่อยากกดดันใคร แค่ถ้าถามความพร้อมตอนนี้คือพร้อมมาก ถ้าให้ใส่ชุดเจ้าบ่าวแต่งพรุ่งนี้เลยก็ไหว ติดแค่ออแกไนซ์งานอาจจะเตรียมไม่ทัน ส่วนเรื่องทายาทนนกุลนั้นเปิดใจว่าเคยคิดอยากมีลูกกับแอฟสัก 3 คน แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามีแค่คนเดียวก็ได้ เพราะมีปีใหม่เป็นลูกสาวอยู่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ยืนยันว่าจะดูแลและทรีตปีใหม่เหมือนน้องสาวคนสำคัญแบบนี้ตลอดไป ส่วนเรื่องดราม่าอายุห่าง 16 ปีนนกุลนั้นบอกชิลมาก ใครจะพูดอะไรก็ปล่อยไป สุดท้ายแค่เราสองคนโอเคจบ เป็นคำสัมภาษณ์ที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยฟินกันยกใหญ่เลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ